พระจริยวัตรสมสง่าราชินี คู่พระบารมีจอมบดินทร์ปิ่นหล้า เคียงบาทสืบพระปณิธานทรงงานมา พระเมตตาปกเกล้าพ้องชาวไทย สุภวาระเฉลิมพระชนมพรรษา ปวงประชาปิติดิถีสมัย ราชภัฏกาญจนบุรีน้อมหลอมรวมใจ ถวายชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางพจนีสุขชาวนา รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี พร้อมด้วยผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ นักเรียนและนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี